ท่านอธิบดีกรมปลูกฝังกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ให้ข้อมูลว่า สาม เดือนแรกมีการส่งออกพืชและก็ผลิตภัณฑ์จากพืชผ่านด่านทั้งหมด สามจุดศูนย์สาม ล้านตัน คิดเป็นมูลค่า ห้าร้อยเจ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยสิบห้า เหรียญสหรัฐ สินค้าสำคัญที่ส่งออกได้แก่มันสำปะหลังแบบดิบแห้งและก็แป้ง หนึ่งจุดเก้า ล้านตัน อ้อย สองจุดสาม แสนตัน กล้วย สองจุดหก แสนตัน แตงโม แปดจุดหก หมื่นตัน และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สี่จุดเก้า หมื่นตัน โดยส่วนใหญ่ส่งออกไปจีน เวียดนาม แล้วก็ไทยครับ สำหรับการนำเข้าพืชและก็ผลิตภัณฑ์พืชทั้งหมดอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัน คิดเป็นมูลค่า ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ สินค้าที่นำเข้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่สปป.ลาวไม่สามารถผลิตเองได้ครับ เช่น ไม้กระถินนรงค์ ห้าจุดสาม หมื่นตัน กากถั่วเหลือง หกจุดเจ็ด พันตัน กากสกัดเมล็ดพืช หนึ่งพัน ตัน และกากข้าวโพด สองจุดหนึ่ง พันตัน ซึ่งนำเข้าจากเวียดนาม ไทย อินเดีย สหรัฐอเมริกา จีน บราซิล และสวีเดน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์